ที่จังหวัดยโสธรนางรจดาเตียวพานิชนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรจังหวัดยโสธร ได้ลงพื้นที่ไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นใหม่หลังทราบว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและเป็นวิสาหกิจชุมชนบ้านไร่รุ้งตะวันที่มีนายอินทัศน์จิตมาและนางสาวนรินีเนียมวานเป็นเจ้าของตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ 5 บ้านนากอกตำบลบุ่งค้าอำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร โดยนายอินทัศน์เจ้าของบ้านไร่รุ้งตะวันเผยว่าบ้านไร่รุ้งตะวันทำการเกษตรแบบอินทรีย์มาแล้ว 6 ปีและได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จาก Organic Thailand และ IFOAM โดยมีพื้นที่ทำการเกษตร 24 ไร่แบ่งพื้นที่เป็นพื้นที่ทำนามีการปลูกข้าว 2 สายพันธุ์คือข้าวพันธุ์หอมมะลิ 105 ข้าวไรซ์เบอร์รี่ปลูกไม้ผลยืนต้นเมลอนและไม้ผลหมุนเวียนซึ่งเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับทางไร่ตลอดทั้งปี และยังเป็นพื้นที่นำร่องในการทำนาแบบอินทรีย์ในพื้นที่บ้านนากอกนากลาง นอกจากนี้ยังได้มีการตกแต่งพื้นที่เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและผู้ที่สนใจเรียนรู้การทำเกษตรแบบอินทรีย์เพื่อเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงการเรียนรู้ที่สามารถรับนักท่องเที่ยวได้ตลอดทั้งปีมีร้านคาเฟ่สำหรับบริการเครื่องดื่มมีการจำหน่ายผลผลิตของทางไร่และผลิตภัณฑ์ของฝากที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเพื่อสร้างเอกลักษณ์ด้วย และยังมีกิจกรรมท่องเที่ยวที่มีความโดดเด่นน่าสนใจให้กับนักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมอาทิกิจกรรมการเรียนรู้การแปรรูปการเก็บผลผลิตจากสวนฤดูการท่องเที่ยวที่เป็นช่วงดำนาประมาณเดือนมิถุนายนถึงพฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วงที่ข้าวในนาเขียวจนถึงเป็นทุ่งรวงทองมีผลเมลอนให้ทานได้ตลอดทั้งปี สำหรับโปรแกรมการท่องเที่ยว1 Day Trip พัก1คืนโดยเริ่มจากเมื่อมาถึงบ้านไร่รุ้งตะวันเที่ยวชมศิลป์โบราณอายุกว่า100 ปีในวัดธรรมรังสีนิคมเขต จากนั้นเดินทางไปวัดภูสูงไปสักการะบูชาพระพุทธเจ้าใหญ่ชมวิวบนยอดเขาสูงสามารถมองเห็นวิวได้360 องศา ชมรูปปั้นและแกะสลักบนโขดหินที่สวยงาม เดินทางต่อไปชมวิวอ่างเก็บน้ำห้วยสะแบกชมแปลงผักออร์แกนิกในโรงเรือนโดยกลุ่มวิสาหกิจเครือข่ายและเข้าชมโบสถ์หินอ่อนสักการะพระภิกษุณีหนึ่งเดียวในภาคอีสาน
ที่นี่ก็ทำเป็นเกษตรเชิงผสมผสานแล้วก็บวกกับทฤษฎีใหม่ด้วยนะครับ ก็ พยายามจะทำเกษตรในรูปแบบเชิงท่องเที่ยวไปในตัว ที่นี่ก็จะเป็นพวกพืชหลักก็คือผมปลูกเมลอนญี่ปุ่นอยู่นะครับ เป็นสายพันธุ์จากญี่ปุ่นแท้ๆเลย ที่มีรสชาติหวานกรอบอร่อยแน่นอนครับที่นี่ และอย่างที่ต่อมาพยายามจะทำในเรื่องของการท่องเที่ยวแบบรูปแบบศูนย์เรียนรู้ไปในตัวด้วย คือเราพยายามจะทำเป็นโมเดลที่ให้มันแบบเหมือนว่ามาที่นี่แล้ว ทุกท่านจะได้ชิมทั้ง ที่เป็นผลผลิตจากที่นี่เองจากสินค้าที่เป็นแปรรูปเองที่นี่เลย อยากจะทำเป็นในเรื่องของ story ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำจนถึงปลายน้ำเลย แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราเริ่มเรามีคาเฟ่แล้วนะครับ ที่ทำกาแฟแล้วก็ทำเป็นพวกผลไม้ปั่นอย่างพวกเมลอนอย่างเงี้ยครับเราไปปั่นได้ ทุกท่านที่เข้ามาจะได้ชิมพวก เมลอนปั่น แล้วก็อย่าง product ที่ต่อมาก็จะเป็นพวกไอศครีมนะครับจะมีไอศครีมเมลอนญี่ปุ่น แล้วก็จะมีไอศครีมข้าวเม่านมฮอกไกโดนะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในอีสานครับที่เราใช้ข้าวเม่าที่เป็นข้าวอินทรีย์แท้ๆจากของเราเอง คือเป็น story ของเรื่องของข้าวเลยนะครับซึ่งปีหนึ่งมันจะได้กินแค่ครั้งเดียวแต่ว่าเรามาพัฒนาแปรรูปเป็นไอศครีมข้าวเม่า ส่วนที่เป็น product ต่อมาก็จะทำเป็นเรื่องของไวน์ครับตอนนี้ที่เรากำลังจะทำ รสชาติให้มันนุ่มขึ้นครับตอนนี้ก็จะมีไวน์เมลอนญี่ปุ่นนะครับมีไวน์มะสังไวน์มัลเบอรี่และไวน์กระเจี๊ยบนะครับก็คงอีกไม่นานนะครับเดี๋ยวสินค้าเราจะออกตลาด แล้วก็ทุกท่านที่จะมาที่นี่อนาคตก็คือ มีสถานที่รองรับอย่างเงี้ยครับก็อีกไม่เกิน 3 เดือนคิดว่า เข้ามาได้เลยครับ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากติดต่อสอบถามเรานะคะ ติดต่อได้ที่เพจบ้านไร่ลุงตะวันค่ะ เดี๋ยวน้องๆจะขึ้นไว้ข้างล่างนะคะ เป็นตัวหนังสือให้เพื่อ ป้องกันการผิดพลาด เดี๋ยวพิมพ์ผิดไปตัวหนึ่งก็จะไม่เจอเพจของเรา ขอบคุณค่ะ